สวัสดีค่ะ อยู่กับ Channel peipimmy นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา vlog ครั้งแรกให้ทุกคนดูกัน เราจะพาไปสำเพ็งกับพาหุรัด คือเราอ่ะจะไปซื้อหาผ้ามาทำผ้าม่านตรงห้องแต่งตัวตรงนี้ นั่นแหละ ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สถานีวัดมังกร
จับราวบันได และจูงมือบุตรหลานของท่าน ขณะขึ้น ลง While using the escalator. Thank you. 各位乘客请注。
ฮัลโหล China World ทำหิมะตกน่ารักอ่ะเป้ย อ๋อ คริสต์มาสแล้วค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพาหุรัดแล้ว อุ้ยมีฮาโลวีนด้วย ตอนนี้อยู่ที่ห้าง China นี่คือแหล่งผ้าที่เรามาดูกันประจำก็จะเป็นที่นี่ มีผ้าเยอะมาก แทนแทนแทน อุ้ยอันนั้นเป็นก้อนชีสเนาะ อร่อยมาก อร่อยมาก อุ้ย สวย อืม ตารางสีอย่างนี้ เออ อุ้ยลายนี้น่ารักมากเลยไหม ดูดิ อืม ขอจับก่อน อุ้ยผ้าหนามาก ผ้าหนา ไม่ใช่แคนวาส นี่เหมือนผ้าทำผ้าม่านจริงๆ
เมื่อกี้เหมือนเห็นผ้าที่เดินผ่านแล้วมีบอกผ้านี้แบบนี้ชอบ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 2 วันแล้วหลังจากที่ไปสำเพ็งกับพาหุรัดมา วันนี้ก็เลยจะมาเปิดถุงให้ทุกคนดูว่าเราช้อปปิ้งอะไรมาบ้างเนาะ ก็อย่างแรกก็คือเป็นจุดเป้าหมายหลักของเราที่เราไปสำเพ็งเยาวราชในครั้งนี้ นั่นก็คือผ้าของเรานั่นเอง อาจจะแบบโชว์ได้ไม่ได้หมดเพราะว่ามันผืนใหญ่มาก นี่เป็นผ้าลายนี้ น่ารักมากเลยล่ะ ก็ซื้อมา10หลา เพราะว่าถ้าซื้อเยอะแล้วมันจะถูกกว่า จริงๆมันอะหลาละ90บาท แต่ว่าถ้าซื้อ10หลาจะเหลือหลาละแค่39บาทเอง เราก็เลยซื้อมา คือกว่าจะเลือกได้อะ คือแบบวินาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับอะ เพราะว่ามันเย็นมากแล้วอะ คือดูแบบแทบทั้งห้าง ก็มาเจอกับลายนี้น่ารักดี ชิ้นถัดมา เป็นชิ้นที่ได้มาจากสำเพ็งเนาะ ก็ระหว่างที่เราเดินทะลุไปพาหุรัดก็ได้พวกของกระจุกกระจิกมา ช่วงนี้เรากำลังอยากทำสร้อยอยู่พอดี เราก็เลย ซื้อพวกเนี้ยมาทำเป็นจี้ของสร้อยเนี่ย อันนี้เป็นลูกกระตา เราสั่งดินปั้นมาจาก Shopee อันเนี้ย คือเราจะปั้นดินแล้วก็ติดพวกเนี้ยเป็นตรงกลางของสร้อยอะ เป็นจี้อะไรเงี้ย ก็อาจจะทำเป็นคอนเทนต์ในอนาคตก็รอดูกันด้วยนะ อันถัดมา นี่ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่ง อันนี้คือเราตั้งใจจะไปดูโซ่มาทำสร้อยนี่แหละ เราเลือกมา2แบบ เดี๋ยวเปิดให้ดู มันน่ารักมากค่ะ นี่มันเป็นโซ่ลายหัวใจ คือมันไม่ใช่โซ่ธรรมดาเนาะ มันแบบว่าเป็นโซ่ลายหัวใจอะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม ก็นี่เป็นโซ่อันเล็กเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นโซ่ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เราอยากทำสร้อยที่มันดูแบบเป็น layer หลายๆชั้นอะไรเงี้ย อยากให้มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรอย่างงี้ แล้วก็ ลูกปัด นี่ อันนี้ก็ปุกละ30เนาะ จริงๆบ้านเราอ่ะมีลูกปัดเยอะมาก ทั้งลูกปัดทั้งหินอ่ะ อันนี้ก็เลยซื้อมาเพราะว่ามันน่ารัก แล้วก็จะลองซื้อมาแบบแจมๆมาแบบสลับอะไรเงี้ย คือสีมันน่ารักด้วยก็เลยซื้อมา อันถัดไป นี่ ซื้อหินมาเพิ่มอีกแล้วค่ะทุกคน คือหินจริงๆก็มีเยอะอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีเม็ดเล็กเท่าไหร่ อันนี้เราก็เลยอยากได้เม็ดเล็กมาทำสร้อย เพราะว่าอยากทำสร้อยที่แบบว่ามีจี้ใหญ่ๆเงี้ย คือลูกปัดมันก็อยากได้เล็กๆอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นหินเนาะ หินแท้ คนขายบอกว่าเป็นหินวาลิไซต์ ซึ่งเราก็มีเม็ดใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่าอยากได้เม็ดเล็กมาแซม แล้วก็อีกอันนึงเป็น turquoise เราชอบสีอะไรประมาณนี้มากเลย สวย จริงๆก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็มีดอกไม้ที่เราเจอร้านหนึ่งอ่ะ มันแบบว่าดอกไม้ปลอมเยอะมาก ซึ่งมันก็สวยดีอ่ะ มันเป็นดอกเยอบิล่าเนาะ แล้วก็ ดอกอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งจะลองซื้อมาปักแจกันดู ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ vlog แรกของเราช้อปปิ้งที่สำเพ็งพาหุรัดครั้งนี้ก็เป็นการช้อปปิ้งที่ไม่ได้ไปมานานมากๆ หลังจากที่แบบโควิดมันแบบแพร่ระบาดอย่างรุนแรงไปเนาะก็วันที่เราไปมันเป็นวันที่หลังจากเปิดประเทศวันหนึ่งเนาะ คนก็เลยแบบว่าเยอะขึ้นมากๆจากที่ถามพ่อค้าแม่ค้าเนาะแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ธุรกิจการค้าอะไรเงี้ยมันเริ่มกลับมาแบบเริ่มแบบคึกครื้นกันมากขึ้น เราก็รู้สึกยินดีตรงนี้ แต่ว่าถ้าใครจะไปอะต้องป้องกันตัวให้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าคนเยอะจริงๆ ก็พยายามใส่แมสล้างมือให้บ่อยๆกันนะคะ ก็ เป็น vlog แรกเนาะเราก็ไม่มั่นใจว่านี่เรียกว่า vlog ได้หรือเปล่า เพราะว่าระหว่างที่เราเดินอะคนเยอะมาก เราก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายเยอะมากอะไรอย่างนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย